เราเนี่ยเป็นผู้มีบุญมากๆจึงได้มาอยู่ในเพศของสมณะ ซึ่งเป็นเพศอันสูงส่ง เป็นชีวิตต้นแบบของมวลมนุษยชาติทั้งหลาย เป็นชีวิตที่ ปรารถนาของบัณฑิตนักปราชญ์ ในทุกยุคทุกสมัย เราได้มาอยู่ตรงนี้แล้ว เรามีภาระเครื่องกังวลน้อยที่สุด น้อยกว่าคฤหัสถ์แล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้อง ทำให้ เป็นผู้มักน้อย คือชอบเรียบง่าย ง่ายๆสมบัติมีแต่ กายใจและก็ศูนย์กลางกายของเรา แล้วก็โน้หาวิธีการ ฝึกใจให้หยุดนิ่งเท่านั้น ให้รักในความเป็นคนสันโดษ ไม่คลุกคลีกัน เอาแตกแหลกลานในเรื่องทางโลก คือให้อยู่กับตัวเองเนี่ย สุขที่เกิดจากความสันโดษเป็นสุขอย่างยิ่งทีเดียว คือ กินอยู่แต่พอดี มีชีวิตเพื่อทำใจหยุดนิ่งๆ อยู่ภายในกับ ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ความเย็นกายเย็นใจเบากายเบาใจมันจะได้เกิดขึ้น แล้วก็ตัดอารมณ์ภายนอก อย่าให้เกิดความยินดีหรือยินร้ายเกิดขึ้น ความยินดี แบบโลกโลกเขาละ ที่ใครชื่นชมอะไรต่างๆก็ให้เฉยๆจะได้รับอะไรลาภสักการะอะไรก็เฉยๆหรือใครตำหนิติเตียนอะไรต่างๆหรือตักเตือน ก็รับฟัง อะไรที่เป็นประโยชน์ต่อตัวของเรา ทำให้ใจเราสงบหยุดนิ่งได้เราก็รับเอาไว้ อะไรที่กล่าวถึงแต่เราไม่เป็นอย่างนั้น ก็อย่าไปขุ่นมัวอย่าไปยินร้าย ก็ไม่ถือสานะมันจะได้เป็นลมเป็นแรง แล้วก็ไม่สนใจ ใจมันจะได้นิ่งๆอยู่ที่กลางกายฐานที่เจ็ดเป็นปกติ เราก็จะกลายเป็นผู้ที่มีความงามอยู่ในตัว มีขันติมีโสรัจจะ เกิดขึ้นแบบอัตโนมัติ คือความ อดทนอดกลั้นไม่ถือสา สงบเสงี่ยม ใจมันจะใสใส เยือกเย็นอยู่ภายใน และจะทำให้เราหยุดนิ่งได้ง่าย เมื่อหยุดนิ่งได้ในระดับหนึ่งก็อย่าลิงโลดใจ ว่าแสงสว่างเกิดขึ้น ดวงธรรมเกิดขึ้น ก็ให้ดูมันดูก้อนอิฐก้อนหินอย่างนั้นนะ ดูเฉยๆ ธรรมดาธรรมดา ให้ความสำคัญกับหยุดนิ่งอย่างเดียว ส่วนภาพที่เกิดก็ปล่อยให้มันผ่านไป พูดผ่านไป ให้ความสำคัญ กับการทำใจหยุดนิ่งให้มากๆมืดหรือสว่าง เห็นภาพหรือไม่เห็นก็เฉยๆแม้เห็นแล้วยังต้องเฉยๆดังกล่าวนั่นแหละ และเดี๋ยวประสบการณ์ภายในจะดีเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอย่างน่ามหัศจรรย์ เราจะเห็นคุณค่าของการหยุดนิ่ง เริ่มเข้าใจขึ้น แจ่มแจ้งขึ้น เกี่ยวกับเรื่องการหยุดการนิ่ง แล้วเราก็จะได้ไม่กลุ้มใจ ว่าทำไมเราถึงเห็นไม่เหมือนเขา เพราะเห็นไม่เห็นก็ไม่เห็นจะเป็นไร นิ่งไปเฉยๆก่อน พอเราทำใจได้อย่างนี้ อุปนิสัยนี้เกิดขึ้น เป็นอัตโนมัติ ต่อไปการศึกษาเรียนรู้ ความรู้ภายในก็จะง่าย มีความสุข สนุกสนานบุญบันเทิง กับความรู้ภายใน เพราะตอนนี้เราเป็นสมณะแล้วเนี่ย ก็ต้องทำอย่างนี้ เวลามันมีจำกัด สำหรับบางคนที่ ต้องลางานมา หรือเป็นช่วงปิดภาค ก็ต้องใช้วันเวลาให้มีคุณค่า ส่วนผู้ที่บวชวันต่อวันก็ ถือว่าเป็นผู้มีบุญญาลาภ จะทำอย่างที่ว่านี้เนี่ย ก็จะได้ลาภอันประเสริฐอย่างที่เรานึกไม่ถึง จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ใหม่ๆแตกต่างไปจากทุกวัน นำมาซึ่งความปิติและภาคภูมิใจความบริสุทธิ์ภายในเนี่ยเป็นสิ่งที่ ดีที่สุด ให้ความสุขและความบันเทิงที่สุด เพราะนั้นที่ บวชในช่วงนี้ ก็ต้องให้ความสำคัญอย่างนี้ แต่ถ้าหากเราเพิ่งบวชใหม่เนี่ย มะม่วงมันยังไม่ลืมต้น ใจมันอาจจะยังแวบๆไปในสิ่งที่เราคุ้นเคย ก็ไม่เป็นไร แต่พอรู้ตัวต้องรีบนำกลับมา หยุดอยู่ภายใน แล้วก็สอนตัวเราเองว่าเราเป็นพระ ก็ต้องคิดแบบพระ พูดแบบพระ ทำแบบพระ ภารกิจคือหยุดกันนิ่ง แต่มันฟุ้งอีกก็ช่างมัน พอรู้ตัวก็กลับมาใหม่ อย่าไปต่อต้านกับความคิด ที่เราคุ้นเคย ประเดี๋ยวมันจะเครียด แต่ให้มีสติรู้ว่าเรากำลังคิดเรื่องอะไร และควรจะคิดต่อไปไหม หรือเลิกคิด หรือจะคิด ว่าเราตายแน่ จะได้เป็นที่สิ้นสุดของความคิดอื่นๆทั้งปวง ว่าถ้าเราจะตายในวันนี้เนี่ย เราจะเตรียมตัวของเราอย่างไร ที่จะปิดอบายแล้วก็ไปสวรรค์ ถ้าคิดไปถึงณตรงนี้ได้ก็เป็นอันว่า ทุกๆความคิดก็จะสิ้นสุด และใจก็จะหยุดนิ่งอยู่ภายในเอง อย่างสบายๆ